เฮียปูของถมครับ ขั้นต่ำที่ขายไม่ได้เอ้ยสูงสุดดีกว่า สูงสุดขายได้วันเท่าไหร่ครับ
แสนห้าครับ
แสนห้าแล้ววันวันที่ที่ที่ขายไม่ได้อะวันที่ขายไม่ได้จริงประมาณเท่าไหร่
ไม่มีเลยนะ ไม่มี
ไม่มีเหรอมันมันก็มีบ้างมาศูนย์บาทไม่เปิดบิลก็มีเหรออย่างน้อยอย่างน้อยประมาณเฉลี่ย
ไม่มีไม่มีเลย เคยเคยขายได้ยี่สิบบาท
โอ้โหอันนั้นอย่าพูดดีกว่าอายเขา
นานแล้วตอนนี้ ยี่สิบบาท
กลางๆคือสามหมื่นขึ้นไปลงปะได้ปะ
ใช่ใช่ใช่
ประมาณสามหมื่นต่อวันได้
สบายสบาย
โอ้ย
เพราะเราเราเน้นเลยซื้อถูกขายแพง
เอ้ยเรื่องของจริงครับ
ถ้าเราซื้อแพงขายถูกไม่ได้นะ
ไปครับ นี่นี่ลงทุนออกออกรถใหม่เลยใช่ไหมครับ
ขาดทุนนะ อันนี้มาขนขยะไปขายไง
เอ้ยนี่ขยะญี่ปุ่นทำเงินถ้าเหมือนผมเนี่ยขายขยะอเมริกาได้เงิน
ขยะญี่ปุ่นนี่ วันนี้เราเราเรามาทำคอนเทนต์กันนะ
อ่าอ่าที่โกดังแห่งหนึ่ง
วันนี้เรามาขุดทองได้เท่าไหร่นะวันนี้
อ่าอ่า วันนี้ก็เฮียหมดไปหมื่นกว่า
ลงทุนไปหมื่นกว่าเลยไปขายเท่าไหร่
ขายได้ก็ประมาณเท่าไหร่ประมาณ
แสนห้าได้
โอ้นี่ก็เวอร์ไปเดี๋ยวเขาหาว่าโม้ไปประมาณสามหมื่นสี่หมื่นได้เนาะ
ได้ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเค
ใช้ได้ไหมรถใช้ได้ไหมดูดิ
จัดจัดจัด
อันนี้
เซียนของเราครับเฮียปูนะครับ ออกรถลงทุนออกลงทุนออกรถใหม่เลยครับ เพื่อจะขนสินค้าที่โกดังก็รู้สึกภูมิใจกับแกไหมครับ ที่แก
เต็มเต็มเต็มที่กันไปเลยฮะวันนี้
โอเค สุดยอดเลยฮะ
เออ มีโปรเจกต์ทำเป็นรถบ้านด้วยนะฮะ
ก็นี่นะฮะ ดูนะฮะ
ได้นะพอเราเพื่อขาย
ดูคลังสินค้าแกนะฮะ
ยกตู้นี่ออกแล้วใส่ตู้
โอ้ดูเฮียน่ะเออ
ตู้ไฟเบอร์
ยอ